เริ่มต้นไปดูทางด้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ก็ได้นำทีมเพื่อนพึ่งพาอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย
ครับอันนี้ก็คือสภาพนะครับอันนี้เราอยู่ที่หลังคาชั้น 2
ในพื้นที่บ้านเกาะทรายหมู่ 7 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่เกิดน้ำท่วมหนัก เส้นทางสัญจรถูกตัดขาดทำให้มีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือนจำนวนมาก
ครับ ครับ
โดยทีมเพื่อนพึ่งพาอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติที่นำเรือเข้าไปในพื้นที่ ได้เข้าช่วยเหลือผู้สูงอายุทั้งชายอายุ 94 ปี และหญิงอายุ 88 ปี ที่ติดอยู่ในบ้านชั้นเดียวออกมาได้อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งนำอาหารและน้ำดื่มแจกจ่ายให้แก่เด็กที่อดอาหารมาตั้งแต่เมื่อวานสำหรับเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาตำบลเกาะขันอำเภอชะอวด ได้เข้าให้ความช่วยเหลืออพยพประชาชนหมู่ที่ 1 2 3 4 บ้านเหมืองแดงใต้อำเภอแม่สาย ที่ขอความช่วยเหลือเร่งด่วน เนื่องจากว่ามีทั้งผู้ป่วยและเด็กเล็กจำนวน 40 คนรอความช่วยเหลือไม่มีอาหารมาตั้งแต่เมื่อวาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ